คุณคิดว่าผมก๊อปเหรอครับ ฮะ ฮะ ใช่ครับ ผมก๊อป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ชื่อก๊อป โอเคนะ เข้าใจตรง งั้นเข้าเรื่องกันเลย intro ขี้เกียจ ใช่ครับ ผมขี้เกียจ ในเวลาส่วนใหญ่ผมมักจะใช้เวลาใน
การเล่นเกม
เกมมากกว่าจะทำคลิปเสียอีก ซึ่งอาการเหล่านี้ เพราะว่ามันรักษายากนะเฉพาะผม หรือตัวเพื่อนด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่นะ ซึ่งตัวละครนี้ชื่อแซนก็ขี้เกียจเช่นเดียวกัน ตลก ตอนม หนึ่ง ถึงม สี่ ผมเป็นสายตลกนะ ก็คือผมจะชอบเล่นมุกกับเพื่อนๆผม โดยมุกที่ผมเล่นส่วนใหญ่จะเป็นมุกเล่นคำซะมากกว่านะ เช่น Y E S อ่านว่าอะไรเพื่อน Yes งั้น E Y E S E yes ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่านดีๆดิ เอาใหม่ เอาละเพื่อนๆ งั้นผมให้เวลาห้าวินะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า I ครับ มันอ่านว่า I นะ โอเค ไม่เชื่อก็ลองเขียนดิ เอาไปแปลดูก็ได้นะ ซึ่งตัวละครนี้ก็เป็นสายตลกเหมือนกัน อืม ตัดจบแม่ง โอเคครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สั้นๆนะครับ ผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งอ่ะ มันจะเป็นคอมเมนต์ที่แบบนี้เลย อ่ะ ตามขึ้นคลิป ผมก็ดีใจนะที่คุณมาคอมเมนต์แบบนี้ เออ ก็จริงๆแล้วผมกะจะเปลี่ยนตัวละครนี้นะครับ แต่ที่ผมใช้ตัวละครแซนเนี้ย เพราะว่าผมก็คล้ายๆแซนนะครับ ไม่ถึงกับคล้ายมาก แล้วแซนนี่ก็เป็นตัวที่ ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะจำได้นะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ไปก่อน แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเปลี่ยนตัวละครแน่ โอเค งั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ